ครับสวัสดีเพื่อนๆสุดแซ่บทุกคนนะ อ่ะทีนี้มามาพูดถึงอะไรนะจ๊ะคือไปเจอของเล่นมาของเล่นหนึ่งนะฮะก็เลยว่าจะมาทดลองให้ดูด้วยนิดนึงสำหรับน้องๆหลายๆคนนะที่แบบว่า มีปัญหาเรื่องปากตรงปากแตกปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ว่าพี่ได้ของเล่นมาต้องขอขอบคุณพี่แพทโอกุมานะฮะเขาให้มาแล้วทีนี้ว่าลองแล้วมันชอบ เนื่องจากว่าลิปตัวนี้มันเป็นมันเป็นนี่ของโอกุมาเห็นไหมมันเป็นมาจากน้ำแร่เข้มข้นนะฮะก็คือเป็นน้ำแร่แบบขวดอย่างเงี้ยแหละแต่ว่ามันทำมาในรูปแบบ มันทำรูปแบบเหมือน essence อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ลิปแบบว่าที่ทาไปแล้วมันนะแต่มันเป็นลิปที่สามารถเติมความชุ่มชื้นได้แล้วก็คือปากมันจะเห็นผลทันทีใน เก้าสิบ วินาที ซึ่งอันนี้คือปากที่ยังไม่ได้ทาอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาทาให้ดูอีกทีนึงคือวิธีการใช้นี่เป็นอย่างนี้เลย มันไม่ใช่ลิปมันนะแล้วเราทาเนี่ยคือทาอย่างเงี้ย ปากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่าเป็นยังไงแต่ทาหนาๆเลยนะหนาๆเลยแล้วเดี๋ยวซึมแล้วมันหาย แต่ว่าพูดตรงๆคือรสชาตินี้อร่อยอ่ะ มันขมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้กินแล้วตายนะไม่ได้ตายนะ แล้วตอนนี้ทาได้ทั้งหมดเลยนะแบบใครที่แบบว่า feel เหมือน Egyptian Magic อะคือทาสามารถทาแบบง่ามนู่นง่ามนี่สมมติว่าขอบปากแตกเราทาเลยมาข้างนอกอย่างเงี้ยก็ได้ หรือบางทีในกรณีบางกรณีถ้าหน้าเราลอกจริงๆอะไรเงี้ยใช้ทาหน้านางได้เลย อ่ะที่ทาหนาคือหนาหนาเลยอะ แล้วระหว่างนี้นะฮะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณเก้าถึง อืม อืม ตรงนี้ชอบแตกทายกัน เออระหว่างมันซึมเลยเดี๋ยวจะไปเซ็ตผมแต่ก่อนเซ็ตผมผมพูดนิดนึงก็คือก่อนหน้านี้เคยใช้ของไอ้นี่เนี่ย เบิร์ดบีใช่ไหมแต่ก็เอายังเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ลองพอลองตัวนี้แล้วโอเคแต่มันไม่ใช่ลิปมันเพราะฉะนั้นแล้วทาตัวนี้ไปเติมความชุ่มชื้นปุ๊บ เราต้องอันนี้นะเขาเรียกว่าไงอะต้องล็อกอีกทีนึงอะอาจจะต้องใช้ลิปเบาลิปมันหรืออะไรอย่างเงี้ยทาเคลือบอีกครั้งหนึ่งเพื่อล็อกความชุ่มชื้นไว้ตัวนี้มันเป็นลิปที่สามารถซึมอะค่ะซึมเข้าไปจนถึงหนังปากจนจนให้เซลล์ปากมันตึงได้เนี่ยอันนี้ขนาดทาหนาเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มซึมละ นี่หลังจากทาทันทีนะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูสักพักอีกเก้าสิบวินาทีนะฮะแต่ว่าพี่ขอไปเซ็ตผมก็น่าจะได้เวลาเอามาพอดีไปเซ็ตผมกันนี้ผ่านไปนะฮะน่าจะมากกว่าเก้าสิบวิแล้วแหละไปเซ็ตผมมาแล้วก็ ทำนู่นทำนี่มาแล้วนะฮะเรามาดูผลการจะเปลี่ยนแปลงทันทีนะก็คือว่าอ่ะ ก็เดี๋ยวนะดูเดี๋ยวจะอธิบายดู สีปากเห็นไหมว่าสีปากมันชมพูขึ้นเลยนะฮะอันนี้ที่สังเกตเห็นแล้วคือร่องปากจะเติมเต็มมากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เคยเห็นในรีวิวของไอ้เนี่ยที่ที่เขาทำมาใช่ไหมมันมันจะแบบถ้าปากคนที่ลอกเลยอะทาเข้าไปปุ๊บแบบมันจะดีขึ้นทันทีเลยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วคือน้องจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นทันทีแล้วแบบถ้าเกิดใครนะไม่ชอบทาที่อะไรที่มันมันมากอะไรเงี้ยแนะนำให้ใช้ตัวนี้ทาไปเลยสมมติว่าวันนั้นปากหนูลอกลอกแบบลอกไม่ไหวลอกเหมือนส้นตีนแตกอย่างเงี้ยค่ะคือน้องทาไปแล้วมันจะแบบมันจะช่วยได้ทันทีเลยอย่างพี่อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมแต่พี่เป็นคนชอบลงคอนซีลเลอร์ไง พี่เป็นคนชอบลงคอนซีลเลอร์ให้ปากมันซีดๆอย่างเงี้ย พี่ก็จะลงคอนซีลเลอร์ได้เลย แล้วพี่ก็จะทาทับด้วยลิปกลอสเบาๆก็จบละ ทีเนี้ยก็อยู่แบบโอ้โหที่มันคือมันข้อดีคือมันสามารถเติมได้ทุกวัน แต่อ่ะข้อเสียมีเหมือนกันนะจ๊ะถ้าเกิดเราทาเพียวๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงอาจจะต้องทาบ่อยเติมทาแบบเขาเรียกว่าทาซ้ำบ่อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งซ้ำยิ่งดีจริงๆคือพกไปเลยทาซ้ำบางทีทาแบบถ้าเกิดน้องทาเป็นตินอย่างเงี้ยน้องสามารถทาเนี้ยทับได้เลยเอออย่างที่ก็ได้นี้ แค่นี้เอง เก๋ๆนะ เสร็จแล้วเฮ้ยมันโอเค คือมัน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 คือมันงานดีค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีมาลงร้านโดยทั่วไปนะฮะ ก็คือมันไม่สามารถซื้อได้ง่ายเหมือนเหมือนโอกุมาอันนี้อ่ะเออโอกุมานี้คือสามารถหาซื้อได้ไปที่ไหนก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าลงที่ไหน แต่เฮ้ยแต่มันใช้ดีอยากให้ลองอยากให้ลองมากเลย มันมันมัน work หลอกแค่นี้แม่งอัศจรรย์ใจมากเลยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าสั่งได้ที่ต้องไปตามที่ไอ ไอ จีนะฮะ หรือ ไลน์ก็ได้ Ogumathailand นะฮะ ก็จะสามารถซื้อตัวนี้ได้ น่าจะเป็นที่เดียวอยู่เลยมั้ง เพราะฉะนั้นไปลองดูมัน work จริง อันนี้ก็เลยลองมาลองเล่นให้ดูแล้วก็แบบเห็นไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ ไปลองเล่นดูซะ work เชื่อ เชื่อพี่สิ เพราะพี่ไม่แหล่นะ ไม่เคยแหล่นะจ๊ะ ไปละไปละไปละบ๊ายบาย